ครูชื่อครูสุเทพ นุชิตนะครับตำแหน่งครูเชี่ยวชาญ แผนกวิชาเทคนิคพื้นฐานวิทยาลัยเทคนิคพัทลุง ครูจะมาสอนวิชาวัสดุงานช่างอุตสาหกรรมนะครับรหัสวิชา 201001002 ก่อนที่จะมาเรียนในหน่วยที่1นะครับเดี๋ยวเราจะมาศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับรายวิชา วัสดุงานช่างอุตสาหกรรมก่อนนะครับ จุดประสงค์รายวิชานะครับ ข้อที่1รู้และเข้าใจเกี่ยวกับหลักการพื้นฐานในการจำแนกชนิดลักษณะสมบัติมาตรฐานการใช้งานของวัสดุงานช่างอุตสาหกรรม ข้อที่2นะครับสามารถเลือกวัสดุอุตสาหกรรมมาใช้และจัดเก็บได้ตรงตามมาตรฐาน ข้อที่3มีเจตคติและตระหนักเห็นคุณค่าของวัสดุและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สมรรถนะรายวิชานะครับ แสดงความรู้เกี่ยวกับหลักการพื้นฐานในการจำแนกชนิดลักษณะสมบัติมาตรฐาน การใช้งานวัสดุอุตสาหกรรม เลือกใช้วัสดุอุตสาหกรรมได้ตรงตามลักษณะงาน คำอธิบายรายวิชา ศึกษาเกี่ยวกับคุณลักษณะชนิด มาตรฐานกรรมวิธีการผลิตการใช้งานการจัดเก็บ การเลือกวัสดุในงานอุตสาหกรรม ประกอบด้วยโลหะอโลหะโลหะผสม อิทธิพลของธาตุที่มีต่อโลหะผสมวัสดุเชื้อเพลิงและสารหล่อลื่น วัสดุหล่อเย็นวัสดุก่อสร้างวัสดุสังเคราะห์ วัสดุไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ การกัดกร่อนและการป้องกัน การตรวจสอบวัสดุเบื้องต้น การวัดผลและประเมินผลนะครับ การวัดผล นะครับคะแนนระหว่างภาคเรียน80คะแนน ประกอบด้วย นะครับ 1.1.1 ใบงาน แบบวัดแบบทดสอบ40คะแนน 1.1.2 นะครับสอบกลางภาค20คะแนน 1.1.3 คุณธรรมจริยธรรม20คะแนน ต่อไป 1.2 นะครับคะแนนสอบปลายภาคเรียน20คะแนน รวมทั้งหมด100คะแนน เกณฑ์การประเมินผลการเรียนนะครับ แบ่งออกเป็น8ระดับ ระดับคะแนน0ถึง49นะครับจะได้เกรด0ระดับคะแนน50ถึง54เกรด1ระดับคะแนน55ถึง59เกรด 1.5 ระดับคะแนน60ถึง64เกรด2ระดับคะแนน65ถึง69เกรด 2.5 ระดับคะแนน70ถึง74เกรด3ระดับคะแนน75ถึง79เกรด 3.5 ระดับคะแนน80ถึง100จะได้เกรด4นะครับ ครับเมื่อนักเรียน เข้าใจรายละเอียดเกี่ยวกับรายละเอียดของรายวิชาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาศึกษาหน่วยที่1นะครับ หน่วยที่1นะครับวิชาวัสดุงานช่างอุตสาหกรรม เราจะมาเรียนกันในเรื่องวัสดุในงานช่างอุตสาหกรรม ความหมายของวัสดุในงานช่างอุตสาหกรรม นะครับ หมายถึงวัสดุหรือวัตถุดิบ เป็นเครื่องมือและเป็นวัสดุช่วยในกระบวนการผลิตชิ้นงานสำเร็จหรือผลิตภัณฑ์ เพื่อเป็นสินค้านะครับ หรือนำไปใช้งานในด้านเครื่องกล เครื่องยนต์ การก่อสร้าง ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ และสิ่งสาธารณูปโภคเป็นต้น วัสดุที่ใช้ในงานช่างอุตสาหกรรมนะครับ จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มคือ 1นะครับ วัตถุดิบ วัตถุดิบหมายถึงวัสดุที่นำมาผลิตเป็นตัวผลิตภัณฑ์จริง เช่นสินแร่เหล็กถูกนำมาผลิตเป็นแท่งเหล็ก หรือแท่งเหล็กนำมากลึงเป็นเพลา ดังรูปนะครับ 2 วัสดุเครื่องมือ หมายถึงอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรกลที่นำมาใช้ในกระบวนการผลิต ชิ้นงานตั้งแต่เริ่มต้นจนสำเร็จเป็นชิ้นงานหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นเครื่องจักรกล นะครับ